ครับผมโอเคครับมาถึงขั้นตอนต่อไปขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องกับถ่ายเปลี่ยนกรองนะครับ นี่ครับกรองเรา กรองเราก็อยู่ประมาณนี้ แกะกล่องเลย เปลี่ยนกรองกับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับนี่เลย น้ำมันเครื่องเราใช้ตัวนี้ น้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องตัวนี้ใช้อยู่สองลิตรนะครับสอง สองลิตรกับอีกหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะ ห้าสิบโฟหัวฉีดนี่ ของเราเป็นสี่จังหวะเลยเครื่องสี่จังหวะนะ ใช้น้ำมันตัวนี้ นี่ครับอ่ะลองดู ครับนะนะอันนี้พานานะมา ดูวิธีการ ถ่ายน้ำมันเครื่องของ เอาบอร์ด Yamaha ห้าสิบโฟหัวฉีดนะครับ นี่ครับ ถ่ายให้นะเห็นเลย นี่กลางวันเลย แล้วก็แกะ นี่ครับ อืมนี่ ให้ได้เห็นเครื่อง ขั้นตอนแรกเราก็จะ บิดที่จุกเติมน้ำมันก่อนแล้วกัน นี่ครับ จึบ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวตัวเราจะใช้ ประแจเบอร์ สิบสี่นะ จุกน้ำมันเขาจะอยู่ตรงนี้ท้ายท้ายท้ายเครื่องนะครับนะ นี่ครับ เราถ่ายน้ำมันออกจาก ตูดเครื่องนี้แป๊กเดียวนะครับ เดี๋ยวเตรียมถังรอ ต่อนิดนึง เปิด ตูดน้ำมันออกครับนะนะ โอ้โหพุ่งปูดเลย อือลืมทันระวังตัวนะนะพุ่งปูดเลย น้ำมันเก่าแล้ว ถือว่า สามสิบชั่วโมงครับนะนะ อือ อะไรลองนิดนึง ครับ เราก็ถือว่าดำไม่ดำมากเท่าไหร่ครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนที่ยี่สิบตัวนี้ห้าสิบ ห้าสิบชั่วโมง มันจะหมดแล้ว แล้วเราก็สวมเข้าไปเหมือนเดิมครับนะ ครับเริ่มแน่นนะครับนะ เริ่มแน่นแล้วครับ อืม อืมแน่นนะครับ ไหนแน่นตึงมือเลยนะครับ เรียบร้อยครับนะ วันนี้เราก็จะเติมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับนะนะ เอานะ ไว้เติมเองนะครับนะนะ นี่ครับ เทเข้าไปเลย หนึ่งลิตรผ่านไปนี่ครับหนึ่งลิตรผ่านไป อาศัยประสบการณ์ เปลี่ยนง่ายๆครับไม่ถึง ถ้าทำเร็วดีๆก็น่าจะไม่ถึง ยี่สิบนาที <laughs> นะครับในการเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำมัน นี่ครับ ลิตรที่สองผ่านไป แค่นี้ เติมมากเติมเกินก็ไม่ได้นะครับนะก็เติมให้พอดี นี่ร้อยมิลลิลิตร ครับ อันนี้พันหนึ่งเราต้องใช้ได้ สิบครั้งอ่ะ ต้องใช้ได้ได้สิบครั้งนะครับ กับประมาณร้อยมิลลิลิตรก็ ไปสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอยู่ประมาณนี้ นี่เติมเผื่อไว้ ตามเจ้าหน้าที่แนะนำมานะครับตามศูนย์แนะนำมา ถือว่าโอเค ก็สวยงาม เรียบร้อยสำหรับใส่น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำเครื่องเราก็ใส่กันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดจุก ทำการปิดจุก ทำการปิดจุก ที่ที่วัดน้ำมันเรา นี่ครับ ใหม่กิ๊กเลย น้ำมันเราเข้าอยู่ในขั้นเกณฑ์ปกติครับเห็นไหมครับรอยขีดนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติน้ำมันใหม่เรากิ๊กเลย ไม่มีความดำเลยเนี่ยเปลี่ยนใหม่เข้าไป ถือว่าโอเคครับนะนะ เราเช็คน้ำมันให้ดูเรียบร้อย นี่ เราเช็คน้ำมันให้ดูเรียบร้อยครับนะนะ ก็อัดให้แน่น ใช้มือบิด ก็ได้นะครับ ผมใช้ประแจบิดนิดนึงมันจะได้แน่น นี่ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องง่ายๆครับนะนะ เป็นวิทยาทาน ให้นะนะหลายคน นี่ครับเรียบร้อยเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่อง กับผมถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จปุ๊บมาดูเปลี่ยนกรองเออ กรองก็อยู่ฝั่งนี้ กรองเราอยู่ตรงนี้นะครับนะนะเห็นไหม นี่ตัวกรองคือตัวนี้ แล้วเราจะหมุนให้นานาดู ลื่นเลยนะ ก็สวมเข้าไปเลยนะครับนี่ครับกรอง นี่ครับ อืมครับหมุนออกแล้ว ยืด เปลี่ยนกรองของเรา นี่ครับนะ เปลี่ยนกรองออกปุ๊บ ดูสภาพกรองของเรา กรองตัวเก่ากำลัง ก็ถือว่าคุณภาพก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ครบอายุเราเปลี่ยนเลย สามสิบชั่วโมงแต่ไม่รู้นะนะใช้กี่ชั่วโมงนะ เนี่ยครับ ดูนะครับนี่ตรงช่องกรองของเรานี่เป็นอยู่มานี้ เราใส่กรองเข้าไป นี่ครับ โอเคนะนะถอดกรองออกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ กรองของเราแกะใหม่เลย นะครับ กรองของเราอยู่ที่นี่ นี่เลย กรองของเราคือตัวนี้นะครับสั่งมา นี่เป็นของ Yamaha ของแท้เลย ใส่เข้าไป ใส่ตะบีรอบๆนี้นิดนึง โอริงนะครับ ตะบีรอบๆโอริงนิดนึง นะครับ นะ อัดเข้าไปเลย ง่ายๆครับนะนะลองทำเอง เรา ทำเองได้ครับ อัดเข้าไปเลยครับนะ อัดให้ตึงมือนะครับนะนะ ปึ๊บ แน่นยัง โอ้แน่นแล้วครับ แน่นตึกเลย อ่าแล้วก็เอา อ่าครับนะนี่เรียบร้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับนะนี่ง่ายๆเลย ใส่เครื่องกรองเข้าไปใส่ ไอ้กรองเข้าไปกรองน้ำมันนี่สภาพเครื่องของเรา กรองอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนี่เปิดจุกตรงนี้นะครับ เนี่ยตัววัดระดับน้ำมันเราอยู่ตรงนี้นี่ครับ ระดับน้ำมันของเรา นี่ วัดระดับน้ำมันของเรา ใส่กิ๊กเลยนะครับนะนะ นี่เราวัด วัดระดับน้ำมันของเรา ปึ๊บนั่นเข้าไปอาจจะบงจะบีตรงนี้เราอัดให้เรียบร้อยทาให้เรียบร้อยครับตรงนี้ เป็นชุดคันเร่ง นะครับ สายคันเร่งนะครับสายสีน้ำเงินเนี่ย ครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นก็ฝากกันนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับทริปนี้ด้วยนะครับ โอเคครับผมเจอกันทริปหน้าครับผมสวัสดีครับเย้ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับไปเป็นวิทยาทาน ให้นะ ได้เชยชมกันนะครับ ใบพัดตรวจเช็คอัจจระบีเช็คใบแตกใบหักไหมใบบิดใบเบี้ยวไหมน้ำมันเครื่องครับผม นี่เปลี่ยนถ่ายสภาพเรือเป็นยังไง นี่ครับ อัจจระบีตามจุดต่างๆครับนี่ครับนู่นครับ จระบีเราอัดเข้าไปนู่นครับแล้วนะ โอ้จระบีเรา จี้